ครับผมก็สวัสดีกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผมนะ คลิปนี้ก็จะยังอยู่ในข้อมูลล่างเนาะ คลิปที่ผ่านมาแอดก็พาไปหาหลักสิบนะครับผม มีเปอร์เซ็นต์มามากน้อยแค่ไหนเนาะคลิปนี้ก็จะมาปักหลักหน่วยล่างนะครับผมนะก่อนที่จะไปรับชมฟังคำเตือนกันสักนิดหนึ่ง คำเตือนนะครับ แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณจากสถิติย้อนหลังคาดคะเนความน่าจะเป็นเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นคัดสูตรหวยเด็ด Channel หลักสิบล่างนะครับผมในคลิปที่ผ่านมา ให้เด่นไปที่เก้าแล้วก็สาม รองห้าแล้วก็เจ็ดนะครับ นี่ก็จะมาหาหลักหน่วยล่างนะครับผม หลักหน่วยล่างเอ๊ะก็จะมาชนกันอยู่ที่หนึ่ง สอง สาม หกสูตรนะครับผม ชนกันที่หกสูตรเนาะมันก็มีหลายสูตรอยู่ที่มันเดินแต่งวดที่ผ่านมาเดินสี่สูตรนะครับที่แอดเอาไปชน หก เจ็ดสูตรเนาะแต่มันเดินสี่สูตรนะครับผมแต่ก็จะเอาสี่สูตรนั้นด้วยนะครับผมแล้วก็เอาเพื่อนเขามาเพิ่ม สองสูตรเป็นหกนะครับเริ่มจากสูตรแรกเนาะ พี สอง นะครับผมผลลัพธ์จากการคำนวณนี้ได้เลขอยู่ที่แปดตัวนะครับผม งวดนี้แอดจะหาแอดจะเอาที่แปดตัวเยอะหน่อยเนาะ ลองดูแต่ละงวดเราก็ทำคล้ายๆกันแต่บางงวดก็จะใช้น้อยตัวบางงวดก็จะใช้หลายตัวนะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อจุดประสงค์เดียวนะครับผมเพื่อให้มันตรงกับรางวัลที่จะออกนะ เลขแปดตัวนะครับแล้วก็มีเลขดับเดินคู่กันมานะครับก็จะเดินยาวหน่อยสามสิบงวดเหมือนกันนะครับสามสิบกว่างวดขึ้นนะครับที่แอดเอามาวางเนาะเพราะว่ามันเป็นเลขแปดตัวนะครับ นี่ก็เดินยาวสังเกตจากตรงที่ขีดถูกนี้นะครับผมใช้งานจริงแล้วนะ ไม่ได้ใช้งานนอกจอนะครับใช้งานในจอแล้วนะครับผมนะ งวดที่ผ่านมาคำนวณได้เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ด แปดดับห้านะดับที่หลักหน่วยนะครับผม ออกหก หนึ่งนะออกหก หนึ่งอ่าหนึ่งก็คือหลักหน่วยที่ทำมีหนึ่งเข้าไปนะครับผมดับห้าดับอยู่นะ วันนี้ อ่าคำนวณได้สี่ หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งอ่าแปด เก้า ศูนย์ไม่มีเนาะสี่ หก เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง สอง สามนะศูนย์อยู่นี่เนาะศูนย์อยู่นี่ศูนย์คือดับนะครับผมคาดว่าเท่านั้นนะครับผม ทุกสูตรที่นำเสนอไปนะครับเป็นการคำนวณจากสถิติย้อนหลังคาดว่าเท่านั้นนะครับผมนะ ต่อไปมาดูสูตรที่สองนะครับผม สูตรที่สองนี้นะครับผมใช้ฝั่งนี้นะใช้ฝั่งนี้อ่าฝั่งนี้ ฝั่งนี้พักไว้ก่อน มันเป็น แบบเก่านะอันนี้แบบใหม่ แบบ ย้อนมาใช้เหมือนเดิมนะครับผม แปดตัวเหมือนกันนะครับผมนะแปดตัวเหมือนกันนี่ก็เข้ายาว ใช้งานจริงแล้วก็สิบเกือบยี่สิบงวดนะ เนี่ยจะสังเกตเห็นนะครับทุกท่านจะสังเกตเห็นจะชอบทำแบบ สีส้มๆนี้ไว้เนาะเพราะว่านี่เขาตั้งแต่เอามาตั้งเนาะเนี่ย งวดล่าสุดที่เขาเข้าก็ตั้งแต่นู่นตั้งแต่ออกหกห้าตั้งแต่ออกหกห้าแล้วก็ยาวมานี่เขาไม่ไม่มาเลยเนาะไม่มา ในตำแหน่งที่ห้านี้เนาะตำแหน่งที่ห้านี้ งวดนี้นะครับจะได้ตัวไหนงวดที่ผ่านมาได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แปด เก้า ตัวนี้ก็ยังไม่มาอีกนะครับผม ที่มาเนาะเลขเด่นได้หนึ่งเข้าไปที่หลักหน่วยหก หนึ่ง หนึ่งคือหลักหน่วยเข้านะครับผม วันนี้นะครับคำนวณได้ตัวเดิมเนาะได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แปด เก้าแต่ยังใช้อยู่นะแค่เฝ้าระวังเฉยๆก็คือถ้าเขาไม่เพื่อนเขาไม่มีแบบนี้ก็แสดงว่า มีโอกาสที่จะไม่มาแต่ถ้าเกิดเขาเพื่อนมีเพื่อนเพื่อนเขามีในเลขสี่ตัวนี้ เยอะก็ไม่แน่ก็อาจจะมาในตำแหน่งนี้ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับผมศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แปด เก้าในสูตรที่สองนะ สูตรที่สามนะครับผม เอส เค อันนี้จะใช้อยู่ที่ เจ็ดตัวนะครับเจ็ดตัวนี้เดินยาวนะครับผมแล้วก็เลขดับก็เดินเดินดีอยู่ยังยังไม่สะดุดนะ เลขเด่นก็ยังไม่สะดุดนะครับนี่ก็สิบกว่างวดเหมือนกันที่เข้ามานะครับงวดที่ผ่านมาห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สี่ดับเก้านะ อ่าพอหก หนึ่ง หนึ่งคือ หลักหน่วยนะครับผมที่ทำก็มีหนึ่งเนาะเข้าไปในหลักหน่วยถูกต้องนะครับวันนี้ได้สี่ ห้า หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สามดับที่แปด นะดับหลักหน่วยที่แปดนะ อ่า สี่ ห้า หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สามนะครับผม สูตรต่อไปนะครับผมสูตรนี้อันนี้เก่าเก่ากึกนะครับ อันนี้ของแท้เลยอันนี้ <laughs> อันนี้ของแท้นะครับผมเข้ายาวนะครับผม ก็ก้ำกึ่งว่าไม่ถึงกับยาวยาวยาวนะก็ถึงกับว่ายาวอยู่นะครับผม ใช้งานมา จะหมดหน้ากระดาษแล้วนะครับยังไม่สะดุดนะงวดต่อไปจะเป็นยังไงเนาะแล้วก็เลขดับก็ยังดับอยู่นะครับผมงวดที่ผ่านมาเป็นงวดที่ยี่สิบเก้า ก็เกือบยาวแต่ไม่ยาวยาวเนาะ ถ้าเดินต่อเนาะเดินต่อเดินดีงวดต่อไปก็จะเป็นงวดที่สามสิบนะครับผมนะ งวดที่ผ่านมาคำนวณได้สี่ ห้า หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองดับที่แปด งวดนี้นะครับคำนวณได้สี่ ห้า หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองตัวเดิมนะเลขเด่นตัวไหนเลขดับก็ต้องตัวเหมือนกันนะครับผม อ่าดับที่แปดเหมือนกันเนาะ สี่ ห้า หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับ อันนี้จะเป็นเจ็ดตัวนะ ส่วนสูตรต่อมาหน่วยล่าง แซด วาย นี้นะครับอันนี้ก็ เดินดีอันนี้สามสิบสามงวดนะครับสามสิบสามงวดได้ลงให้ดูทุกงวดนะงวดที่ผ่านมาก็ได้ลงให้ดู บางท่านก็จะจำได้ไอ้ที่มันส้มๆนี่แหละที่แอด mark ไว้ ว่ามันไม่มากี่งวดแล้วเนาะในงวดนั้นนะ ในงวดนั้นแอดได้เขียนไว้ที่ลงงวดแรกเนาะว่ามันไม่มา ฝั่งนี้ยี่สิบงวดแล้วไม่มาเนาะฝั่งนี้อ่าเท่าไหร่สิบเจ็ดงวดแล้วไม่มา พอใช้งานไปหนึ่งงวด งวดต่อมาอ้าวมาเฉยเลยนะแม้ตำแหน่งที่เคยมามันเว้นไปเป็นสิบยี่สิบงวดมันมันค่อยมาก็มีแอดถึงว่า เป็นเฝ้าระวังยังไม่ตัดออกนั่นแหละนะแล้วงวดต่อมามันก็มาเข้าตรงตรงนี้อีกอ่าฝั่งนี้อ่า ออกที่แปดเก้าตรงนี้นะครับผม เพราะฉะนั้นจากยี่สิบงวดเนี่ยเห็นไหม ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองมาจากสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบมาเห็นไหม แต่นี้ก็เลยต้องใช้เหมือนเดิมแต่ยังไม่ได้ลบออกยังไม่ได้ลอกใหม่เนาะ งวดที่ผ่านมาคำนวณได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดอันนี้เป็นสูตรนับเรียงนะครับผมหนึ่งก็เข้าหลักหน่วยเนาะ งวดนี้นะครับคำนวณได้เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จะมามีจะมีให้เห็นไหมนะครับผมงวดที่ผ่านมาเป็นงวดที่สามสิบสามนะ งวดต่อไปจะสามสิบสี่ได้ไหมนะครับผม แล้วก็ อีกสูตรหนึ่งนะครับผมหน่วยล่างอันนี้ หนึ่งดาว มีหนึ่งแล้วก็ดาวสองดวงเนาะหนึ่งแล้วก็ดาวสองดวง อันนี้ค่อนข้างจะเดินดีดาวเลยได้สองดวงนะครับผม เดี๋ยวกะว่าจะให้ สามดวงในงวดนี้แหละนะครับผมเพราะว่าเขาเดินก็ยี่สิบ สาม ยี่สิบกว่าๆอยู่เกือบสามสิบเหมือนกันนะครับ อ่ามันอาจจะยาวกว่านี้นะครับแต่ว่าบังเอิญว่าแอดได้คำนวณจากตรงนั้นเฉยๆนะครับผมแล้วนับย้อนไปแค่นั้นเฉยๆนะ อ่าได้ผลลัพธ์จากการคำนวณได้เลขแปดตัวเหมือนกันนะครับผมอันนี้ใช้งานจริงมาแล้วนี่ก็เนี่ยยาวเลยนะครับผม สิบกว่างวดเหมือนกันเกือบยี่สิบงวดนะที่ใช้งานมานะครับ งวดที่ผ่านมาได้เจ็ด เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่งนะครับเป็นตัวเด่นก็มานะครับผมมาหก หนึ่ง หนึ่งคือเลขหลักหน่วยเนาะงวดนี้นะครับที่จะถึงนี้อ่าแปด ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ศูนย์ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อันนี้ไม่มีเลขดับในสูตรนะจะมีให้เห็นไหมนะครับผม และสูตรสุดท้ายนะครับผมสูตร ซี แอล อ๋ออันนี้ไม่ใช่ อันอันนี้มันเดินดีอยู่แต่ว่าแอดไม่ได้เอามาชนในงวดนี้นะครับผม อ่าอันนี้เป็นสูตรที่แปดแล้วลืมไปมันครบเจ็ดแล้วเนี่ยแนวทางเดินดีนะครับนี่แอดทำอันนี้ไว้ ยี่สิบงวดแล้วยังไม่ได้เอาออกงวดอันนี้ก็ไม่งวดนี้ไม่ได้เอาไปชนนะแต่ว่า ก็เขาก็เดินดีแต่ว่าก็เอาไว้ดูเพราะว่าชนกันแค่หกสูตรพอนะ อันนี้งวดนี้ได้แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะถ้า งวดต่อไปฝั่งนี้ไม่มานะกลับไปซุ่มส้มตรงนี้ไม่มาก็แสดงว่าแปดและก็สาม อ่าโอกาสที่จะมาหลักหน่วยก็น้อยเหมือนกันเนาะนี่เพราะว่ามันก็ยาวเนาะนี่ยาวมาทั้งคู่เลย ที่มันไม่มาแล้วหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบงวดนะ งวดต่อไปถ้าไม่มาอีกก็เป็นงวดยี่ยี่เออสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดก็จะ เอาออกเนาะก็จะใช้แค่เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ ห้าอย่างนี้เนาะ ครับผม ครบแล้วนะครับผมอันนี้แอดอธิบายให้ฟังอีกสูตรหนึ่งเฉยๆเนาะ เรามาจับชนกันนะครับผม นี่นะครับผมอันนี้เป็นหน่วยล่างนะครับผมชนหกสูตรเนาะ งวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสอง หกเจ็ดนะครับผมสูตรที่หนึ่งถึงหกนะ เอามาเรียงไว้เรียบร้อยแล้วมีสูตรที่แปดตัวเจ็ดตัวเจ็ดตัวเจ็ดตัวแล้วก็แปดตัวแปดตัว ก็แปดตัวสามสูตรเนาะแปดตัวสามสูตรเจ็ดตัวสามสูตรนะครับผม อ่าสี่สูตรนี้คือเป็นสูตรที่เข้าที่งวดงวดที่ผ่านมานะสูตรนี้สองสูตรนี้นะ อ่าสี่สูตรนี้ สองสูตรนี้เป็นเอามาเพิ่มก็เป็นสูตรที่เดินดีคู่กันมานั่นแหละ แต่ว่า งวดที่ผ่านมาไม่ได้ไปชนเพราะมันหลายหลายอันแล้วเนาะ ในงวดนี้ ก็เลยเอามานะครับผมเพราะว่า มันสี่สูตรแอดลองชนดูแล้วมันพอกระเทินยังไงไม่รู้มัน ตัดยากนะครับผม เลยเอามาเพิ่มอีกสักสองนะครับเพื่อให้ตัดง่ายลงง่ายขึ้นนะครับ เอามาเรียงไว้นะครับตรงนี้ก็เหมือนเดิมเนาะศูนย์ถึงเก้าแทนค่าหลักหน่วยล่างเนาะ ฝั่งสีน้ำเงินแถวข้างล่างนี้ก็จากศูนย์ถึงเก้านี้จะชนที่กี่ตัวชนที่กี่สูตรนะก็มาเขียนไว้ศูนย์เนี่ยทำไว้แล้วเนาะชนที่ห้าสูตรนะครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะห้าสูตรมาวางไว้นี่เนาะ หนึ่งชนห้าสูตรสอง ห้าสูตรสาม ห้าสูตรสี่ หกสูตร อ่าสี่นี้ชนครบหกสูตรนะ ห้า สี่สูตรเอาห้า ห้าสูตรนะครับโทษทีห้า ห้าสูตรหก สี่สูตรเจ็ด สามสูตรแปด สามสูตรเก้า สี่สูตรนะ ก็จะเห็นนะครับว่า สี่เนาะ มัน ชนที่ หกสูตรนะครับ เป็นตัวที่ชอบหรือเป็นตัวที่ไม่ชอบเราก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะแต่ว่าสูตรมันมาแบบนี้เนาะเราก็ทำตาม ที่มันเดินมานี่แหละ ก็จะเห็นได้ว่าสี่ชนหกสูตรนะครับครบหกสูตรเลยที่ชนกันเนาะ แล้วทีนี้ที่เหลือเนาะมันก็จะเยอะมากเลยก็จะมีศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ห้าเนาะที่ชนห้าสูตร ถ้าเอาหมดก็จะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกตัว มีหนำซ้ำมีหกกับเก้าอีกใกล้เคียงกับหกอีกสี่สูตรเนาะโอ้เยอะมากนะครับผมเพราะฉะนั้นต้องหาตัวตัดเนาะ ก็เหมือนเดิมนะครับก็จะเอา ที่มันมาจาก มาครบสองตัวล่าง แล้วก็ มาครบสองตัวล่างเนาะ มีสอง สาม สี่ ห้า เจ็ด เก้า ดับล่างทุกหลักหนึ่ง หก แปด ศูนย์ มาตัดออกนะครับ อ่าก็จะเป็นหนึ่ง หก แปด ศูนย์อันนี้ตัดออกไปจำใจต้องตัดเนาะ ศูนย์จะไม่ใช้เนาะหนึ่งจะไม่ใช้ ก็จะใช้ที่สี่นะครับเป็นตัวเด่นตัวแรกนะ ในหลักหน่วย ปากกานะครับเวลาจะเขียน ทำไมมันเป็นอย่างนี้ <coughs> สี่นะครับผมแล้วทีนี้จะให้รองอยู่ที่สอง สาม ห้า เก้า เก้านี่ใกล้เคียงกับเออสี่สูตรเนาะใกล้เคียงกับหกเนาะเก้านี่ ก็จะให้เป็นตัวรองสุดท้ายก็แล้วกันเนาะ รองมาที่สอง ที่สาม ที่ห้า และเก้านะครับผม ที่ชนห้าศูนย์เนาะมีสอง สาม ห้า เก้าอันนี้ใกล้เคียงถ้าจะไม่เอาก็จะยังไงดูเนาะมันเคยมานะมันเคยมา <coughs> แบบที่มันชนใกล้เคียงมันมันเคยมานะครับผม เรามาจับคู่กันเลยนะครับผมหลักหน่วยล่างได้แล้วนะครับเด่นอยู่ที่สี่นะ สี่ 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 อ่ารองสอง สาม ห้า เก้า จับคู่กันหลักสิบล่างเราได้ เก้า สาม ห้า เจ็ดนะครับผมจับคู่กันได้ดังนี้นะครับผมนี่ หลักสิบ เก้า สาม ห้า เจ็ดหลักหน่วย สี่ สอง สาม ห้า เก้า จับคู่กันก็จะได้ สี่ ห้า ยี่สิบ คู่ชุด เยอะอยู่นะครับแต่ก็ต้องหาตัวตัดเนาะ ก็จะได้อยู่ที่ เก้า สี่ เก้า สอง เก้า สาม เก้า ห้า เก้า เก้า สาม สี่ สาม สอง สาม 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 ห้า สาม เก้า ห้า สี่ ห้า สอง ห้า สาม ห้า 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 เก้า เจ็ด สี่ เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด ห้า และ เจ็ด เก้า นะครับผมเหมือนเดิมเนาะ ก็จะเอาแต้มรวมสองตัวล่างมา มาชนดูนะครับผม ก็จะมี ตัวไหนบ้างที่มันชนกับแต้มรวมเนาะ ก็จะมีอันนี้สามแต้มเก้าสี่นี่สวยมากนะครับผมแอดแอดแอดก็ชอบนะงวดนี้นะแต่บังเอิญว่ามันไม่มีมันไม่ตรงแต้มไง มันไม่ตรงแต้มแต่พูดถึงว่า มันก็มันไม่แน่ไม่นอนนะครับผมถ้าเคยชอบตัวไหนในนี้นะครับ มันไม่ตรงกับแต้มก็ช่างเนาะถ้าเราชอบก็สามารถเล่นได้นะครับเพราะว่าบางทีบางทีเราก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าแต้มจะเดินต่อไหมหรือว่าอันไหนจะเดินต่ออันไหนจะไปอันไหนจะหยุดเนาะเพราะฉะนั้นถ้าชอบนะครับผมไม่ต้องขัดใจตัวเองนะครับ จัดเลยนะ เก้าสี่ อันนี้ทำจากสูตรเฉยๆนะครับผมชนจากสูตรเนาะเก้าสี่ สามแต้มไม่มีเนาะ เก้าสองนี่หนึ่งแต้ม มีแอดที่จุดไว้เก้าสาม ชนแต้มแต้มสอง เก้าห้าชนแต้มนะครับผมเก้าแปด เก้าเก้าแปดแต้มมีเนาะ mark ไว้ สามสี่แล้วทีนี้ในนี้มันชนแต้มแล้วแอดได้จุดไว้ mark ไว้เรียบร้อยแล้วเนาะแต่ว่าทีนี้ แอดจะเอาไปชนกับอันนี้ก่อน ถ้าชนกับตัวนี้ก็เท่ากับว่าชนแต้มรวมด้วยก็คือ ชนจาก อ่านี่นะครับผม ชนจากเด่นล่างชนแต้มรวม นะ อ่าถ้าเอาตัวนี้ไปชนก็เท่ากับว่าเราเราเราได้ชนแต้มเรียบแล้วเรียบร้อยนะครับผมไม่ต้องทำหลายขั้นตอนนะ แบบเมื่อกี้ถ้าไปชนแต้มแล้วก็ยังมาชนตรงนี้อีกอย่างนี้ไงเพราะฉะนั้นเอาที่ชนเอาที่ตัวที่จับคู่ไว้ไปกับชุดนี้เนาะที่เด่นล่างชนแต้มรวมชุดนี้ ถ้ามีในนี้ ชนกันนะนะครับนี่ตัวไหนที่มีในนี้ แล้วทีนี้แอดได้ชนไว้เรียบร้อยแล้วนะมันก็จะมี นี่ที่ชนกันนะมันก็จะมี ห้าสามห้าสี่ ห้าสี่สี่ห้านะแต่แอดเขียนแต่ตัวนี้เพราะว่า ในสูตรไอ้ สองตัวตรงมันมันมันไม่มีกลับไง ห้าสามห้าสี่ อ่า เจ็ดห้าห้าเจ็ดอ่าเจ็ดห้าห้าเจ็ด ห้าเก้าเก้าห้าแต่อันนี้มันมีห้าเก้าอันเดียวเจ็ดเก้าเจ็ดสองนะครับผมเจ็ดสี่เจ็ดห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดคู่ชุดนะ อันนี้ก็ตรงกับตอนแรกนะครับที่แอดได้เขียนไฮไลท์ไว้นี้เนาะตรงกับตอนแรกที่ชนกับมาครบสองตัวล่างเนาะ แล้วทีนี้แอดก็จะแยกออกมาไว้ แล้วแอดก็จะ ไฮไลท์ไว้ให้นะครับผมว่ามีตัวไหนที่ชนกันบ้างมันอยู่ในเล่มเดียวกันมันก็ได้ดึงออกไปไม่ได้เนาะห้าสามห้าสี่ ห้าเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดสองเจ็ดสี่เจ็ดห้า ครับผม ก็จะมีตัวนี้นะ ห้าเก้า ห้าสามสามห้า ห้าเก้าเก้าห้า ห้าสี่สี่ห้า เจ็ดสี่สี่เจ็ดสี่เจ็ดสอง เจ็ดห้า เจ็ดเก้านะครับผม แล้วทีนี้ อันนี้มันก็ตรงกับแต้มรวมหนึ่งสองแต้ม นี่นะครับผมเก้าสาม นี่นะ ตรงนี้มันก็ตรงกันอยู่นะแต่ว่าเก้าสองอีกตัวหนึ่ง นี่นะครับ มันก็ตรงกันอยู่เก้าสี่เนี่ยพวกสามสี่พวกเจ็ดสามห้าสองนี่แต่ว่ามันไม่ตรงกับแต้มรวมไงครับมันไม่ตรงกับแต้มรวม แอดก็เลยไม่ได้ไฮไลท์ แล้วทีนี้เมื่อกี้นี้ อันนี้ไฮไลท์ตรงนี้นะครับก็คือ แอดเอาไปชนกับเด่นล่างชนแต้มรวมเนาะ จะชนให้ครบชนกับตรงนี้ด้วยนะครับผมนี่นะอันนี้มาครบสองตัวล่าง มาครบสองตัวล่าง ในนี้นะครับ ที่ไฮไลท์ไว้นี้มีคู่ชุดไหนบ้างนะที่มันตรงกับตรงนี้ แอดก็เลยได้ทำไว้ให้เรียบร้อยแล้วเนาะเพราะว่า จะได้ เร็วๆนะครับผมก็คือมีสอง เจ็ด สอง เก้า สาม ห้า สาม เก้า สี่ ห้า สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เก้าและเจ็ด เก้านะครับผม อันนี้ก็คือ ชนกันทั้งสามชุดแล้วนะครับผมเด่นล่างชนแต้มรวมมาครบสองตัวล่าง และอันนี้สองตัวล่างตรง ได้ชนกันมันก็มีในนี้ครบเลยนะครับผม แอดก็เลยแยกออกมาไว้นะครับทั้งหมดจะมีอยู่ที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าคู่ชุดนะครับเก้าคู่ชุด เก้าคู่ชุด เก้า สอง เก้า สาม เก้า ห้า สาม ห้า สาม เก้า ห้า สี่ ห้า สาม ห้า เก้า เจ็ด สี่ เจ็ด สอง เจ็ด ห้า เจ็ด เก้านะครับเก้า สาม สาม เก้านี้เก้า ห้า ห้า เก้านะ อ่ามันเป็น เขาไปกลับเองนะ มันก็เลยได้หลายชุดนะครับแยกออกมาไว้ได้ดังนี้นะครับผม นี่นะ นี่เก้า ห้า ห้า เก้าเนาะ ห้า สาม สาม ห้า ห้า สี่ เจ็ด สอง เจ็ด เก้า เก้า สาม สาม เก้าเนี่ยเห็นไหมเจ็ด สี่ เจ็ด ห้าและเก้า สองเนี่ยก็เท่ากับว่ามันมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าคู่ชุด เนี่ยตรงนี้มันก็เลยเป็นสิบ สิบเอ็ด สิบสองชุด มันเป็นอย่างนี้นะครับผมมันก็เลยเหมือนเยอะเนาะ แล้วทีนี้แอร์ก็จะตัดให้ ตามคำขอนะครับ มีท่านขอเข้ามาว่าตัดให้มันเหลือน้อยชุดได้ไหมได้นะครับผม ก็จะ โดยที่เอาแต้มนะครับผมนี่แต้ม หก แปด เก้า หนึ่ง สอง สี่เนาะ เราก็เอาแต่เฉพาะแต้มเด่นดูนะครับอันนี้คือ ทั้งแต้มเด่นและแต้มรองนะที่แอดลอกออกมานี้นะครับจากตรงนี้นะครับผมชนกันสามชุด อ่าลอกออกมานะได้ดังนี้นะครับสามชุดแล้วนะคือมีครบหมดแล้ว ทั้งชนแต้มรวมเรียบร้อย แต่มันจะมีแต้มเด่นและแต้มรองแอดก็จะตัดให้เหลือน้อยชุดโดยเอาเฉพาะแต้มเด่นก็จะมี เก้า ห้า สี่แต้มแต้มเด่นนะครับผมเก้า ห้านี่สี่แต้มนะอันนี้แปดแต้มแต้มรองเก้าแต้มแต้มรองเก้าแต้มแต้มรอง อ่าหกแต้มแต้มเด่น เจ็ด เก้าจะมาอีกไหมเก้า สามนะสองแต้มแต้มรองสาม เก้าแต้มรอง อันนี้มันเป็นไปกลับเองนะมันเป็นไปกลับ ห้า เก้า เก้า ห้านี้นะครับอันนี้แต้มแปดไปกลับ เจ็ด สี่ หนึ่งแต้มแต้มเด่น นะแต้มเด่น เจ็ด ห้า สองแต้มแต้มรองเก้า สอง หนึ่งแต้มแต้มเด่น นี่นะครับผม ก็จะ เห็นได้ว่าชนกับแต้มเด่นอยู่แค่ สี่คู่ชุดนะครับก็มีเก้า ห้าเนาะ ห้าเก้า นี้ ในชุดสูตรที่แอดทำเนาะห้านี่มันจะเด่นหลักหน่วยมากกว่าเด่นหลักสิบนะครับผม แล้วก็เก้าจะเด่นหลักสิบมากกว่าเด่นหลักหน่วยเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปกับ เก้าห้าสมมุติถ้ามาเนาะเก้าห้านี่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ห้าเก้านี่ประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับผมนะ เพราะฉะนั้นเด่นไปที่เก้าห้ามากกว่านะ ก็จะมีเก้าห้า เจ็ดเก้า เจ็ดสี่และเก้าสอง ถ้าใครคิดว่าเจ็ดเก้าออกไปแล้วเราก็ตัดไปเลยว่า มีอยู่แค่เก้าห้า เจ็ดสี่และเก้าสอง ที่ชนแต้มเด่น และเป็นคู่ชุดเด่นในนี้นะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นในนี้มันก็ชนแต้มเหมือนกันแต่เป็นแต้มรองมันก็อาจจะมาได้เหมือนกันนะครับผมถ้าชอบก็นำไปใช้ได้นะครับผมนะ หรือ ถ้าจะเอาในชุดเต็มก็ตามนี้เลยนะครับผมนะสวยๆทั้งนั้นเลยแต่แอดชอบมากเลยเก้าสี่เนาะแต่มันไม่มีมันไม่ตรงแต้มเนาะ ช่างมันนะครับผมก็แล้วแต่พิจารณาดูก็แล้วกันนะครับผมคลิปนี้ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมตามนี้เลยตัดให้แล้วนะครับผมตามคำขอนะ เก้าห้า เจ็ดเก้า เจ็ดสี่ เก้าสองนะครับตัดเหลือสี่คู่ชุด ถ้าว่าเก้า เจ็ดออกไปแล้วก็เหลือแค่สามชุดเก้าห้า เจ็ดสี่และเก้าสอง ที่เหลือสามห้า ห้าสี่ เจ็ดสอง เก้าสาม ห้าสาม เจ็ดห้าถ้าชอบนำไปใช้ได้เลยนะครับผม ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าก็จะเป็นข้อมูลบนแล้วเนาะ สวัสดีครับ